ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทางศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลานะครับได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญที่มีภูมิปัญญาทางด้านการแพทย์พื้นบ้านนะครับซึ่งท่านเนี่ยเคยเป็นวิทยากรของศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลาให้กับผู้สนใจด้าน ศาสตร์พื้นบ้านนะครับมาหลายครั้งนะครับซึ่งตอนนี้เรามาเจอกับสถานการณ์โควิดซึ่งไม่สามารถที่จะจัดกิจกรรมอบรมหรือว่าสัมมนาได้เช่นในอดีตนะครับเราก็เลยถือโอกาสนี้นะครับมา พบปะท่านแล้วก็มานำสิ่งดีๆที่ท่านอยากจะช่วยเหลือผู้คนนะครับมาเผยแพร่นะครับซึ่งวันนี้ท่านมีศาสตร์พื้นบ้านที่มีประโยชน์อย่างมากนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ดูแลตัวเองหรือว่าป้องกันนะครับในการที่จะอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของ โรค ระบาดนะครับที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับโคโรนา 2019 นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้มา พูดคุยกับท่านนะครับครับ ครับผม
ครับสวัสดีครับผม นายอับดุลคารีมมาสูครับ ชื่อเล่นส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าหมอเดครับเป็นหมอพื้นบ้าน ของชุมชนตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานี พูดง่ายว่าเป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับ ภูมิปัญญาและองค์ความรู้ด้านภูมิปัญญาหรือว่าปราชญ์ชาวบ้านนี้เขาใช้มาหลายชั่วอายุคน ละเป็นพันพันปีก็ว่าได้ที่เขาดูแลสุขภาพ กันมายาวนาน หลายต่อหลาย รุ่นหลายต่อหลายสมัยก็ว่าอย่างนั้นนะครับนะ ภูมิปัญญาเหล่านี้ ถามว่าปัจจุบันยังใช้อยู่ไหมใช้ แต่ด้วยโลกที่เจริญเทคโนโลยีที่ทันสมัย ส่วนใหญ่เขาจะมองกลับไปหายุคของยาฝรั่งจะมากกว่า แต่ในชุมชน ในชนบท เขาก็ยังยอมรับในศาสตร์พื้นบ้าน ครึ่งต่อครึ่งก็ว่าได้มีอีกศาสตร์พื้นบ้านเหล่านี้มีหลาย สาขาหรือว่ามีหลาย แขนงก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าเรื่องการใช้ยา ใช้เรื่องการรักษาแบบใช้สมุนไพร นวดหรือว่าพิธีกรรมต่อกระดูกเยอะแยะนั่นคือศาสตร์พื้นบ้านที่ดูแลคนในชุมชนมาหลายชั่วอายุคน และปัจจุบันนี้ภายใต้ยุคที่ว่าเจริญก็จริง แต่ บางอย่าง ก็ ยังสู้ศาสตร์พื้นบ้านไม่ได้ นะครับนั่นคือเบื้องต้นคร่าวๆครับ
ครับ ครับคุณหมอครับแล้ว ในยุคที่ว่ายังไม่มีเทคโนโลยีในการที่จะตรวจวัด ไข้หรือว่าตรวจวัดอุณหภูมิเนี่ย ในศาสตร์ของพื้นบ้านเนี่ยเขามีเทคนิคหรือว่าวิธีการ ในการวัดอย่างไรบ้างครับ ว่าคนเนี้ยมีไข้
คนสมัยโบราณนะครับเมื่อผมย้อนกลับไปถึงอดีตเลย
ครับครับ
ที่เคยเห็นคุณลุง
อื
ดูแลคนไข้
ม
และคุณลุงนั้นเคยสอน วิชาให้ในการตรวจและวินิจฉัยโรคต่างๆตามศาสตร์พื้นบ้านหรือองค์ความรู้ภูมิปัญญาที่สืบทอดมากันหลายรุ่นต่อหลายรุ่น
อืม อืม ครับครับ
ที่ไม่ได้ เสื่อมเสียอะไรมากมายไม่มีผลข้างเคียงต่อสุขภาพ
อา ครับ
ยกตัวอย่างว่าเหมือนอาจารย์ถามผมเมื่อกี้ว่าถ้าคนสมัยก่อนเป็นไข้นั้น
อา
เขาจะวัดไข้ด้วยอะไรทั้งที่ว่าสมัยก่อนไม่มีเครื่องวัดหรือว่า
ครับ
อุณหภูมิวัดไข้หรือว่าประหลอดวัดไข้ใช่ไหมล่ะเหมือนปัจจุบันนี้มันยอมรับว่าทันสมัยมากแต่ถ้าถามว่ามีข้อผิดพลาดไหมเวลาถ่านหมด เวลาแบตเตอรี่หมดนี้ก็มีข้อผิดพลาด
ครับ
แต่ถ้าองค์ความรู้ภูมิปัญญาสมัยก่อนผมว่าไม่ผิดพลาดแน่
ครับผม
ผมเคยเห็นลุงสอนนะวันนั้นผมจำได้ผมเป็นไข้ ลุงบอกว่า หลานเขาเรียกผมลูกเลยนะ
ครับ
ลูก เอามือมาหน่อยสิ เดี๋ยวนะผมยกตัวอย่างผมขอยกตัวอย่างเป็นอาจารย์ครับอาจารย์ ผมไปตรวจไข้สมัยนั้นลุงบอกว่านะเอามือมาหน่อยที่ลูกว่าทำไม วัดดูว่าไข้หมดหรือยังไข้สูงไหม
อืม
คนสมัยก่อนนะครับเขาจะให้มือแบมือแบบนี้
แค่วัดมือนะครับ
แค่ใช้มือ
อ๋อ
ยื่นมือแบบนี้แต่ว่าอย่าจับข้างล่างนะ
อ๋อ
ใช้มือแบบนี้เสร็จใช้3 นิ้วเรานี่แหละจิ้มลงไปที่กลางฝ่ามือ
อืม
ถ้าว่าที่นิ้วกลางของเรานี้จะมีไออุ่นขึ้นมาหมายถึงว่าไข้
อ๋อ
ครับแต่ว่าถ้าว่าปกติ มันจะอุ่นเย็นปกติ แล้วอีกอย่างการตรวจอีกอย่างก็คือเขาจับที่ปลายนิ้ว
อืมครับ อ๋อ อ๋อ
ว่าปลายนิ้วนั้นเย็นไหม หรือว่าปลายเท้าของเรานั้นเย็นไหม
ครับ
นั่นหรือว่าจะถือที่ สันหลัง
อ๋อ
ว่าร้อนไหม นั่นคือการตรวจของคนสมัยโบราณว่าไข้หรือไม่ไข้แล้วถ้าเป็นเด็กเล็กที่เขาพูดไม่ได้ล่ะเขาตรวจอย่างไร
ครับ อา
ปัจจุบันนี้ก็โอเคแหละเขามี ประหลอดวัด
ครับ
ว่าไข้ไม่ไข้ใช่ไหมแต่ถ้าคนสมัยโบราณล่ะถ้าเด็กเป็นไข้
อืม
เขาจะรู้ได้ไงว่าลูกของคุณขนาดเดือน2 เดือนนี้เป็นไข้
อื
เขาจะคนสมัยก่อนคือเด็กจะกินนมแม่
ครับผมครับ
แม่จะเป็นผู้ที่ตรวจได้ดีที่สุดคือว่า
อืม ปาก
ปากของลูกนั้นร้อนไหม
โอ้
บางคนมันจะมีซางขึ้นอยู่ที่
อ๋อ ครับ
ริมข้างหรือปากใช่ไหมอ่ะ
ครับครับผมครับ
ถ้าขึ้นซางเยอะหมายถึงว่าไข้สูงในเด็ก
อา
ถ้าว่าปากร้อนมันขึ้นอยู่กับปากว่าร้อนเยอะไม่เยอะ นั่นคือการตรวจและสังเกตของคนโบราณ
อ๋อ
แล้วอีกอย่างจะถามว่าจะหมดไข้หรือไม่หมดไข้จะหายหรือไม่หาย ว่าเราจะต้องอาบน้ำได้แล้ววะ ไข้เราไม่มีแล้ว
อ๋อ อ๋อ
คนสมัยโบราณถ้าเป็นเด็กที่ว่าพูดก็พอรู้เรื่องนั้น เขาจะให้ล้างเท้าดู
อ๋อ
ถ้าว่าความร้อนจะรู้ความเย็นซ่าขึ้นมาข้างบนแสดงว่าไข้ยังไม่หมด
อ๋อ
อย่าค่อยอาบมันอันตรายต่อตัวของ
อ๋อ
คนไข้
อ๋อ
มันทำให้อ่อน
ครับ
ใช่คนสมัยโบราณกลัวที่สุด
ครับ
คือไข้กลับในทำให้อ่อน
อ๋อ
พิการได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นในเด็กล่ะเขารู้ได้ไง
อ๋อ
ถ้าเป็นในเด็กอ่อนอีกล่ะเขารู้ได้ไหนว่าเด็กคนนี้ไข้สุดแล้ว
ครับ ครับ
ถ้าเด็กที่ว่าเป็นไข้สูง จะ ไม่ค่อยกินนมเท่าไหร่
อ๋อภูมิปัญญาอาครับๆอืม
มันจะขมปาก ถ้าว่าเด็กเริ่มกินนมแล้ว หมายถึงว่าเริ่มดีขึ้น
อา
ปากเริ่มอุ่นแล้ว ให้ดูที่กระหม่อมของให้กลางที่กระหม่อมหัวนี่ จะออกเหงื่อไหม
อืม อ๋อครับ
ถ้าออกเหงื่อก็โอเค
อา
แสดงว่า แล้วบางทีเขาก็
อืม
ให้หมอพื้นบ้านอะไรก็ได้มาจับที่ปลายเท้าของเด็กถ้ารู้สึกว่าอุ่นปกติ ตีนไม่เป็นเขาเรียกว่าไม่เป็นยาง
อา
แสดงว่าไข้ไม่มีแล้ว นั่นคือหลักการตรวจง่ายๆ ที่สามารถเอาไปใช้ทุกยุคทุกสมัย ไม่มีคำว่าทรยศเทคโนโลยีแน่ครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ครับครับถ้าเป็นเทคโนโลยีนะครับถ้า แบตเตอรี่อ่อนก็อาจจะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนของการวัดนะครับแล้วก็แต่ในส่วนของศาสตร์พื้นบ้านเนี่ยก็ใช้ ทักษะนะครับในการสังเกตแล้วก็ในการ วินิจฉัยอย่างง่ายนะครับซึ่งคุณหมอก็ได้ให้คำหนึ่งที่ผมเพิ่งได้ยินว่าอะไรเท้าที่ยางนะครับอันที่
ปลายเท้านี่จะเป็นยางเป็นยางหมายถึงว่าเป็น
ปลายเท้า เป็นยาง จับแล้วเหนียวๆเหรอครับอ๋อ
เหนียวเหนียว นั่นแหละ
อาจจะเกิดจากการ
ความร้อน
ความร้อนแล้วก็เหงื่อหรือว่าอะไรทำให้เกิดความเหนียวของโอ้
เหงื่อ ใช่
เนี่ยครับศาสตร์พื้นบ้านสุดยอดจริงๆครับก็ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์นะครับก็อยากให้ทุกท่านได้ช่วยกันแนะนำท่านที่ใกล้ชิดหรือว่าสามารถที่จะ ไปช่วยกันดูแลนะครับอย่างง่ายนะครับซึ่งตอนนี้เราก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาหลายๆศาสตร์นะครับแม้ว่าจะมีเทคโนโลยีแต่ศาสตร์พื้นบ้านก็เป็นศาสตร์หนึ่งที่ควรจะอนุรักษ์ซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งนะครับแล้วก็ประหยัดลดต้นทุนในการที่จะ ใช้เทคโนโลยีได้ด้วยนะครับก็ต้องขอบพระคุณคุณหมอมากครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเราก็คงจะมาพบกับสิ่งดีๆที่คุณหมอจะสื่อสารให้กับท่านผู้ชมนะครับที่จะนำเอาศาสตร์พื้นบ้านไปใช้ในการดูแลตัวเองและคนใกล้ชิดที่จะนำไปสู่การมีสุขภาพที่ดีแล้วก็อาจจะปลอดภัยจาก สารตกค้างหรืออื่นๆซึ่งท่านมีภูมิปัญญาเยอะมากครับที่จะมานำเสนอให้กับท่านผู้ชมครับครับสำหรับวันนี้เราก็คงลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ